โดรนของยูเครนพุ่งทะยานเข้าใส่โรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียในโอเรนเบิร์ก สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ สาม ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่า โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นโดรนที่มีชื่อว่าลยุทยี่ บินฝ่าปืนต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียพุ่งทะยานเข้าใส่โรง
Ба уже второй, ебать, пролетает вот.
กลั่นน้ำมันในโอเรนเบิร์กครับ โรงกลั่นน้ำมันแห่งนี้มีชื่อว่าออกเนฟออกซินเตสในจังหวัดโอเรนเบิร์กประเทศรัสเซีย ที่ตั้งของโรงกลั่นน้ำมันแห่งนี้อยู่ ห่างจากชายแดนรัสเซียยูเครนประมาณ
Смотри, все, вниз полетел.
หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตร เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาก็คงจะประมาณ เก้า นาฬิกาครับ
На.
ตามเวลาท้องถิ่นในโอเรนเบิร์ก
Уебал все, ебать.
ในขณะที่โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานเข้าไปยังเขตพื้นที่โรงกลั่นน้ำมันออกเนฟออกซินเตสนั้น ทีมต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียก็รัวปืนกลต้านอากาศยานใส่โดรนของยูเครนครับ แหล่งข่าวทางทหารได้เปิดเผยคลิปภาพ ทีมต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซีย เร่งรีบขับรถไปทำการสกัดกั้นโดรนของยูเครน ระบบแจ้งเตือนภัยทางอากาศของรัสเซียก็คงจะมีการส่งเสียงแจ้งเตือนหรือไม่ก็ทีมต้านอากาศยานของรัสเซียคงจะมีการรับรู้แล้วครับว่าโดรนคามิกาเซ่ของยูเครน ได้พุ่งทะยานเข้าไปยังพื้นที่ดัง กล่าว
Ба уже второй, ебать, пролетает вот.
ดังนั้นทีม ต้านอากาศยานของรัสเซียจึงได้เร่งรีบในการเข้าทำการสกัดกั้นครับ โดรนก็บินพุ่งทะยานตรงไปครับ แต่ว่าทีมต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียก็ขับรถไปตามถนนครับ
Смотри, все, вниз полетел.
เลี้ยวไปเลี้ยวมาตามถนนตามเส้นทาง ซึ่งก็อาจจะทำให้สามารถเข้าใจได้ว่าคงไปไม่ทันโดรนบางลำตามคลิปภาพที่แหล่งข่าวชาวบ้านได้นำเสนอจะสังเกตเห็นได้ว่าโด
На. Уебал все, ебать.
Вот он летит.
รนหนึ่งลำสามารถฝ่าแนวป้องกัน
Сейчас въебет.
บุกฝ่าทีมต้านอากาศยานของกองทัพ รัสเซีย
Киска, мы бежим.
เข้าไปทำการทิ้งตัวใส่พื้นที่ภายใน
Сейчас пизданет.
โรงกลั่นน้ำมันแห่งนี้ได้
Ебать, смотри. Где он?
ระหว่างที่ทีมต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียพยายามที่จะยิงสกัดกั้นโดรน
Блядь. Все, сейчас ебанет. Смотри.
ทีมโดรนของยูเครนก็ใส่เกียร์เดินหน้าครับ ฝูงนกพิราบก็แตกตื่นตกใจเสียงปืน
Ёб твою мать.
แต่ว่าโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนนั้นพุ่งทะยานเข้าใส่พื้นที่เป้าหมาย
Ебанет.
ภายในโรงกลั่นน้ำมัน
Смотри.
ออกเนฟออกซินเตส
Сейчас волна.
ตามการรายงานข้อมูลของโรงกลั่นน้ำมันได้ระบุว่าโรงกลั่นน้ำมันออกเนฟออกซินเตสในโอเรนเบิร์กนั้นมีขีดความสามารถในการผลิตน้ำมันได้ปีละ หกล้านหกแสน ตันต่อปี ผลิตภัณฑ์จากปิโตรเลียมที่โรงกลั่นน้ำมันแห่งนี้ผลิตนั่นก็คือน้ำมันแก๊สโซ
Вон он, полетел.
ลีนดีเซล
В сторону завода полетел.
รวมทั้งน้ำมันสำหรับอากาศยาน
Откуда он?
และน้ำมันหล่อลื่น ยูเครนยังคงเดินหน้าในการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันซึ่งเป็นแหล่งรายได้สำคัญของกองทัพรัสเซีย ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่
Вот.
สอง และ สาม ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า
Вон дым, смотри.
ยูเครนยังได้มี การใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีโรงงานผลิตปุ๋ยเคมี
Сбили, походу.
โรงงานอุรันคิมอาซอตในเปียมประเทศรัสเซียด้วยครับ โรงงานผลิตปุ๋ยเคมีอุรันคิมอาซอตในเปียมนั้น ตั้งอยู่ห่างไกลจากชายแดนรัสเซียยูเครนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร โดรนคามิกาเซ่ของยูเครน ห้า ลำพุ่งทะยานเข้าใส่โรงงานปุ๋ยเคมีอุรันคิมในเปียม
Вот захуярила
ระบบป้อง กันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียสามารถสกัดกั้นไว้ได้หนึ่งลำ
дом возле меня. На Большевистской, вот она.
อีกสามลำพุ่งทะยานเข้าใส่ภายในโรงงานผลิตปุ๋ย
Большевистская, соседи.
และอีกหนึ่งลำพุ่งทะยานเข้าใส่อาคาร
Уебала.
ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่าง
ในพื้นที่ใกล้เคียงระหว่างวันที่ สอง และ สาม ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า มีรายงานว่า ทางด้านกองทัพรัสเซียเองก็ได้ปฏิบัติการใช้โดรนคามิกาเซ่ทำการโจมตีโรงงานผลิตแก๊สของยูเครนอย่างหนักครับ ซึ่งสิ่งนี้เองก็ทำให้ยูเครนได้ทำการโต้ตอบกลับไป ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ได้บอกว่ายูเครนจะดำเนินการโต้ตอบ ตามการรายงานได้ระบุว่าในพื้นที่จังหวัดเชนิฮิฟนั้นไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้เนื่องจากกองทัพรัสเซียโจมตีสถานีด้านพลังงานของยูเครน นัฟโตแก๊สได้ออกมาเปิดเผยว่า ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากองทัพรัสเซียได้ทำการโจมตี สถานีผลิตแก๊สของยูเครนอย่างหนัก นับตั้งแต่ที่กองทัพรัสเซียได้ทำสงครามรุกรานยูเครนครั้งใหญ่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง ก็มีช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับที่มีรายงานว่ารัสเซียได้ดำเนินการโจมตีสถานีผลิตแก๊สของยูเครนอย่างหนัก จากการโจมตีที่เกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาทำให้ภายในสถานีผลิตแก๊สของยูเครนได้รับความเสียหาย บางจุดได้รับความเสียหายอย่างหนัก และในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่จำนวน ยี่สิบ ลำ โจมตีฟาร์มหมูในจังหวัดคาร์คิฟประเทศยูเครน ตามการรายงานจากหน่วยบริการฉุกเฉินของยูเครนได้รายงานว่าการโจมตีดังกล่าวที่กองทัพรัสเซียใช้โดรน ยี่สิบ ลำโจมตีเข้าใส่ฟาร์มหมูของยูเครนนั้นส่งผลให้หมูในฟาร์มตายไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพัน ตัว ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากองทัพรัสเซียได้โจมตียูเครนมีการใช้ทั้งโดรนคามิกาเซ่รวมทั้งมิสไซล์ครับ ระบบเรดาร์ของยูเครนสามารถตรวจจับวัตถุทางอากาศซึ่งเป็นการโจมตีจากรัสเซียได้ทั้งหมดจำนวน สี่ร้อยสิบหก รายการ หน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนสามารถยิงสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ชนิดซาเฮด รวมทั้งโดรนที่มีชื่อว่าเจบิราของกองทัพรัสเซียไว้ได้ จำนวน สามร้อยสาม ลำ จากทั้งหมด สามร้อยแปดสิบเอ็ด ลำ อีก เจ็ดสิบแปด ลำพุ่งทะยานเข้าใส่อาคารบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างรวมทั้งพื้นที่เป้าหมายอื่นๆและสถานีด้านพลังงานของยูเครน กองทัพรัสเซียใช้มิสไซล์ชนิด Iskander M เค เอ็น ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นบอลลิสติกมิสไซล์โจมตียูเครนจำนวน เจ็ด ลูก ระบบต้านอากาศยานต้านมิสไซล์ของยูเครนไม่สามารถสกัดกั้นไว้ได้ และนอกจากนี้กองทัพรัสเซียได้ใช้มิสไซล์ชนิด Iskander K ซึ่งเป็นครูซมิสไซล์จำนวน ยี่สิบเอ็ด ลูกโจมตียูเครน ระบบต้านมิสไซล์ของยูเครนสามารถยิงสกัดกั้นไว้ได้จำนวน สิบสอง ลูก อีก เก้า ลูกพุ่งทะยานเข้าใส่อาคารสิ่งปลูกสร้างและพื้นที่เป้าหมาย นอกจากนี้กองทัพรัสเซียยังใช้มิสไซล์ที่มีชื่อว่า เค เอช ห้าเก้าหกเก้า ซึ่งเป็น มิสไซล์นำวิถีเป็นการโจมตีจากอากาศสู่พื้น โจมตีเข้าใส่ยูเครนจำนวน เจ็ด ลูก หน่วยต่อต้านมิสไซล์ของยูเครนสามารถยิงสกัดกั้นไว้ได้จำนวน ห้า ลูก การสู้รบกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงวันนี้ สาม ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ตามการรายงานจากกองทัพยูเครนได้รายงานว่า ฝ่ายกองทัพรัสเซียได้สูญเสียกำลังพลไปแล้วกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบ นาย เสียกำลังพลเพิ่มเมื่อวานนี้ เก้าร้อยเจ็ดสิบ นาย การสูญเสียกำลังพลหมายถึงทหารที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บระหว่างการสู้รบ รถถังถูกทำลาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า คัน ถูกทำลายเพิ่ม หนึ่ง คัน รถเกราะลำเลียงพล รถเกราะต่อสู้ถูกทำลาย สองหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด คัน ถูกทำลายเพิ่ม หนึ่ง คัน ปืนใหญ่ถูกทำลาย สามหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบสาม กระบอก ถูกทำลายเพิ่ม สิบสาม กระบอก เครื่องยิงจรวดหรือที่เรียกกันว่าเครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้องถูกทำลาย หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ ถูกทำลายเพิ่ม หนึ่ง ระบบป้องกันภัยทางอากาศขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานถูกทำลาย หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง เครื่องบินรบรุ่นต่างๆถูกทำลาย สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ลำ เฮลิคอปเตอร์รุ่นต่างๆถูกทำลาย สามร้อยสี่สิบหก ลำ โดรนสอดแนมและจู่โจมถูกทำลาย หกหมื่นหกพันเก้าสิบสาม ลำ ถูกทำลายเพิ่ม สองร้อยเจ็ดสิบสาม ลำ ข้อมูลอัปเดตล่าสุดคือ สามร้อยสาม ลำ ในช่วงเช้ามืดของวันนี้ ครูซมิสไซล์ถูกทำลาย สาม พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ลูก เมื่อเช้านี้สกัดกั้นไว้ได้ สิบสอง ลูก เรือรบถูกทำลาย ยี่สิบแปด ลำ เรือดำน้ำถูกทำลาย หนึ่ง ลำ รถบรรทุก รถบรรทุกน้ำมัน รถลำเลียง ถูกทำลาย หกหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบห้า คัน ถูกทำลายเพิ่ม สี่สิบสี่ คัน อุปกรณ์พิเศษถูกทำลาย สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ตัวเลขอาจจะสูงกว่าที่รายงาน นี่คือรถเกราะของทหารรัสเซียครับ มีการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันโดรนอย่างหนาแน่น พร้อมกับติดตั้งลวดเหล็ก เพื่อป้องกันการโจมตีจากโดรนสี่ใบพัด ทหารยูเครนก็มีการติดตั้งตะแกรงป้องกันโดรนเช่นกันครับ พื้นที่การสู้รบแนวหน้านั้นมักจะมีการใช้โดรนเข้าทำการโจมตี ยานยนต์ หลุมบังเกอร์ และอุปกรณ์ทางทหารอื่นๆ ของฝ่ายตรงข้าม ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยครับ สวัสดีครับ นี่คือยานยนต์ของทหารรัสเซียครับ ถูกโดรนของยูเครนพุ่งทะยานเข้าใส่ ก็ต้องขับไปในสภาพที่ไฟลุกแบบนี้ บันทึกโดยทหารรัสเซีย